ไม่เน็ตไม่ทันแล้ว
ตรงตรง เขาเขียนภาษาบาลีด้วย
ว่าจะมองกล้องเลย เมื่อยขา
มา มาเธอบอลเจวานมาเธอบอล
นานเลยนะวันบอกเลยไม่ได้มาเนี่ย ไอ้อ้วนตรงนี้มันออกมอเตอร์เวย์ไหมอ่ะ
ใช่
เรียกมอเตอร์เวย์ออกไปโน่นใช่ไหม ไม่ได้ตรงนี้ก็ได้
พี่นั่งตรงนี้มันไกลกว่าพี่ไปนั่งตรงนู้นเป็นชั่วโมงกว่าเลย
จีพีเอสตัวทางเว้ย
วันนี้ มีบุญนะเนี่ยอ้วน รู้หรือเปล่า เรามีบุญนะ เราได้มาเคาะระฆัง ประตูขึ้นสู่สวรรค์แล้วจ้า อุ้ย
แรง
ประตูขึ้นสู่ สวรรค์
ไม่อยู่ยี่ห้อยแล้ว
ไม่มีทางจ้ะ
อ้วนยังไม่หอบเลย
วันนี้เราก็มาถึงยอดแล้ว
นานเลยไม่ได้มาเนี่ยเมื่อก่อนรถจอดตรงนี้